แสงจันทร์กระจ่าง ส่องนำทาง สัญจร คิดถึงนางฟ้า อรชร ป่านนี้พ่อนอนหลับแล้วหรือยัง สวัสดีค่ะ วันนี้ คืนวันนี้เป็นคืนวันพระนะคะ ขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนห้า แล้วก็ วันที่ห้านะคะ เดือนห้าหน้าแล้ง ลมแรงพัดช่อมะม่วง นี่ คืนนี้พระจันทร์สวยมากๆเลยค่ะ ที่นี่สามเสนนะคะ คิดถึงคิดถึงบ้านมากๆเลยเนาะพี่น้อง เออแสงสว่าง อรุณรุ่งรางมาเยือน ฝากใจไว้ต่อแสงดาวเดือน ขอให้มาเยือนอยู่ในนิทรา เอาใจและร่างออกมาวางเดิมพัน เดินทางไกลจากบ้านนอกมา คิดถึงทุกวันคิดถึงทุกคืน คิดถึงคนรัก ชุ่มชูใจให้ตื่นฟื้น เฝ้าฝันอยู่ทุกค่ำคืน ในวันที่มีแสงจันทร์อ่อนหวาน สงกรานต์นี้ก็ไม่ได้กลับบ้านอีกแล้วค่ะ ไม่ได้กลับเชียงรายมาหลายปีแล้วนะคะ พ่อก็รออยู่ เวลากลับบ้านตอนสงกรานต์ก็อย่างที่เล่าให้ฟังค่ะ พ่อจะทำสตวงเพื่อจะให้ลูกๆส่งเคราะห์ ส่งเคราะห์สิ่งที่ไม่ดีให้ตกไปกับสตวงนะคะ เด็กๆก็สนุกกับการปั้นดินน้ำมัน สมัยนี้เป็นดินน้ำมันแล้วค่ะ สมัยก่อนนี่จะเป็นดินเหนียวนะคะ พ่อจะขุดมาจากทุ่งนาแล้วก็ปั้นสัตว์ตามราศีเกิดของเราใส่ลงไปในสตวง สตวงหรือกระทงที่ทำจาก ก้านกล้วย ของต้นกล้วยนะคะ เขามาทำเป็นสี่เหลี่ยมในนั้นก็จะใส่ ผักใส่อะไรลงไปนะ มีพริกมะเขือ มีผักตำลึง มีอะไรหลายอย่าง มีใบ ใบพุทรากับใบหนาดด้วยค่ะ เอาไว้ เอาไว้ชุบน้ำมนต์แล้วก็สาดสาดสลัดสลัดใส่นะคะ เพราะใบหนาดกับ ใบหนาดนี่เขาทางเหนือเขาจะคิดว่าทูตผีปีศาจจะกลัวใบหนาดนะคะ แล้วก็ พุทรานี่มีหนามใช่ไหมคะ พวกสิ่งที่ไม่ดีก็จะกลัวหนามอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย ก็ จะถือว่าส่งเคราะห์ส่งเคราะห์สิ่งไม่ดีโชคร้ายต่างๆออกไปนะคะ ยิ่ง สามีประสบอุบัติเหตุอย่างเงี้ย พ่อก็ต้องบอกต้องส่งเคราะห์นะลูกอะไรอย่างเงี้ย โดยพ่อหมอทำให้เราจะไปนั่งตรงสี่แยกทางเข้า บ้านนะคะ หน้าประตูบ้านเลย พอพ่อหมอบริกรรมคาถาพูดอะไรต่างๆไปแล้วก็น้ำมนต์รดเรา รดมือเราให้หล่น ลงไปในกระทง หมายถึงว่าความโชคร้ายก็จะหล่นไปตรงนั้น สิ่งไม่ดีก็หล่นลงกระทง แล้วเขาเราจะให้หันหลังเดินเข้าบ้านมาเลยนะคะ แล้วพ่อหมอก็จะเอากระทงไปวางตรงปากประตูบ้านให้เยื้องออกไปหน่อย หรือสี่แยก สามแยก อะไรก็แล้วแต่ที่เขาว่าหมอจะไปวางไว้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธี แต่ก่อนที่พ่อหมอจะยกกระทงออกไป พ่อหมอก็จะเอาสายสิญจน์สีขาวมามัด แขนเราซะก่อนนะคะ แบบให้เหมือนว่าให้ขวัญกับความโชคดี อยู่กับเนื้อกับตัวเราอะไรทำนองนี้แหละ แสงจันทร์กระจ่าง ส่องนำทาง สัญจร คิดถึง นางฟ้า อรชร ป่านนี้เธอนอนหลับแล้วหรือยัง สวัสดีมีความสุขนะคะ ค่ำคืนนี้หลับฝันดีค่ะพี่น้อง